รุณสวัสดิ์ครับเช้าวันนี้พาทุกท่าน หลังจากไปออกกำลังกายที่เขื่อนแม่น้ำสงครามแล้วก็มาที่ว่าการอำเภอศรีสงคราม สวนสวยดอกไม้งามกำลังสะพรั่งเต็มที่เลย ใครไม่มานี่เสียโอกาสเลยล่ะ ด้านหน้ากำลังก่อสร้างนะครับ โรงพยาบาลศรีสงครามสี่ชั้นเด้อได้งบมานะนี่ได้งบมา โอ้ยชมชมชมดอกไม้ดอกไม้สวย ดอกคอสมอสดอกอะไรสีหลายสีขนาดสีชมพูสีม่วง สีเหลืองโอ้สีส้ม โอ้ยณที่ว่าการอำเภอศรีสงคราม เวลาในขณะนี้นะครับก็เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสองมกราคม โอ้ยเต็มเต็มเลยนะครับ ได้อีกได้อีกห้าวันไหมนี่ เต็มเต็มเลยเด้อ มามามานี่จุดเช็คอินนี่เห็นไหมนี่ จุดเช็คอินที่นั่งถ่ายรูป ต้นไม้กะหล่ำโอ้ยกะหล่ำจะเป็นเราเฮ็ดคักนายอำเภอนี่ นายอำเภอทวัฒน์พรหมโสภา พร้อมทีมงานอสทีมงานในอำเภอ นี่นี่กะหล่ำกะหล่ำเห็นบ่นี่เออกะหล่ำหัวบางไงพุ่นนะทุ่งคอสมอสโอ้เกิดไอเดียได้คู่มือนี่เนาะไม่ไม่เฉพาะอำเภอนาทมนะท่านผอ.ฉัตรชัยศรีสงครามก็สวยดูสินี่ สดสดถ่ายทอดสดสดเลยเห็นไหมนี่ นอกจากนั้นนอกจากนั้นยังมีปลา มีปลา โอ้ยปลาตัวบักใหญ่เลยนี่ป๊อดโถ <laughs> โอ้โหปลาปลาไม่แน่นะนี่ถ้ามากลางคืนโอ้นี่นี่มันมีหลอดไฟเนาะมีสุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนมาอีก นี่คืออำเภอศรีสงคราม บ้านที่ข้าพเจ้าอยู่มาแล้วสิบกว่าปีจากนาทมมาศรีสงคราม จากปาปากไปนาทม จากนาทมมาศรีสงครามอยู่จักมักบาทนี่ <laughs> โอ้ยต้นไม้จะเป็นงามพี่น้องเอ้ยพุ่นนะอ๋อแสดงว่าปุ๋ยก็ดีเนาะปุ๋ยเยี่ยมเลยเด้นี่พุ่นนะดอกสีขาวก็มี สีชมพูก็มีโอ้ยอลังการสวยงามจริงๆเป็นทุ่งเลยเนี่ยนี่ มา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 ยังมีโอกาสเดี๋ยวมันเหี่ยวก่อนได้นี่โอ้ยพาชมสวนเลยวันนี้พุ่นนะชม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 โอ้โหสวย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  The beautiful the beautiful beautiful sun a beautiful Saturday Welcome to ศรีสงคราม โอ้ย ตื่นตาตื่นใจดีต่อตาดีต่อใจดีต่อกาย เยี่ยมเลยนะครับ มีทุกปีก็ดีนะท่านนายอำเภอนี่ หมดฤดูนี้ก็ปลูกตัวอื่นอีกเนาะ ปลูกต้นเอามากินก็ได้กะหล่ำปีนี่เห็นไหมกะหล่ำนี่นี่ อ้ายนี่ ปลูกสิ่งที่มันกินก็ได้ กินก็ได้ ตาก็ดู หูก็ฟัง <laughs> เฮ้ยนะครับ เอานะครับมาเลยนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม โอเคนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม สวัสดีครับ